คุณฟิลครับ
ครับ
คุณรู้จัก เด็กเกรียนไหมครับ
เอ่อเท่าที่รู้จักนะเด็กเกรียนเนี่ย ก็เป็นเด็กที่ตัดผมทรงนักเรียนเกรียนๆอ่าอันนี้
เออ
<laughs> ตามความคิด
เออผมได้ข่าวว่าเด็กเกรียนมัน ยังไงอะ ไม่รู้อีโหนอีเหน่ไม่ใช่เหรอ
อ๋อเด็กเกรียน มันก็เชิงนักเลงคีย์บอร์ดนั่นแหละ
นักเลงคีย์บอร์ดมันเป็นไงครับที่เอาไว้เล่นดนตรีใช่ไหมครับ ทุยไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่ครับ <laughs> เออคือ แบบอย่างเช่นลอซาก้า วันนี้เจอสดๆเลย
ลอซาไก่ใช่ไหมครับ
จริงอ่ะ
เล่นใช่ไหม ไอ้ห่าเอ้ยกูชนะมันมาด่ากูกาก
อืม
อะไรวะ
นี่ <laughs> นี่เลยครับเด็กเกรียน
พี่ฟิว
ฮะ
จำได้ไหมไอ้ที่แข่งอยู่ดีแล้วแม่งบอกว่าโปรอ่ะ
บอกโปรฟันรัวเออ
อืมนั่นแหละเด็กเรียน
กูเชื่อมึงเลยโปรฟันรัว
<laughs> โปรฟาก้าโปรบันลัว
คุณฟิลครับ
ครับ
ระหว่างเด็กเกรียนกับเด็กเด็กนักเรียนคีย์บอร์ดเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงครับ
แตกต่าง เพราะ เด็กเกรียนเนี่ยมันก็ เป็นไงอะ เฮ้ยแต่กูว่ามันก็แทบไม่ต่างนะเว้ย
<laughs>
มันต่างกันตรงไหนวะ ไอ้ห่าเอ้ย
แล้วระหว่างเด็กช่างกับเด็กเทคนิคครับมันแตกต่างกันตรงไหนครับ
แตกต่างไง
ยังไงครับ
เด็กช่างเป็นชอช้างเด็กเทคนิคมีทอทหารกับนอหนู
โอเค
มันจึงต่างกัน
อ๋อ แล้วกัญชากับฝิ่นอันไหนอันไหนมันฟินกว่าครับ
มันก็ต้องฟินดิ
อันไหนมันฟินกว่าครับ
เพราะถ้าฝิ่นเนี่ยเปลี่ยนจากฝอฝาเป็นฟอฟันมันก็จะกลายเป็นฟิน ใช่ไหม
อ๋อ
มุกห้าบาท
เอ อ
แล้ว
ห้าบาท
ระหว่างกัญชากับแจกันนั่นไหนมันมันแตกต่างกันครับ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
โอเคครับ
แป๊บหนึ่ง
รอคุณฟิวไปขี้แป๊บนึงครับผม
เออ
อยู่กับใครครับ
เบนครับ
เบนนะครับ
ครับ
โอเคครับ เออได้ข่าวว่าคุณเบนมี channel ด้วยไหมครับ channel เอ้ย channel
ครับ <laughs> มาเป็นชาเลย
channel นี่เหมือน ยังไงกินแล้วท้องเสียแน่เลย นี่นะครับ channel เอ้ย channel
แก่แล้ว
channel คุณเบนนะครับผมกดติดตามได้ห้าสิบคนแล้วมันมากกว่าผมอีก ซึ่งผมมีกี่คนวะ
เออ
สี่สิบเก้าเย็ดเป็ด
นี่เดี๋ยวก็ทัน
เฮ้ยเฮ้ยคุณเบนซ์คุณเบนซ์
ครับ
ช่วยอะไรผมยังดี
ไปสับให้ใช่ไหมครับ
ไปซับให้ผมหน่อย
นั่นแหละเดี๋ยวไปซับให้แป๊บนึงแป๊บนึง
<laughs> นี่ครับเด็กเกรียนมันเป็นงี้เองครับ
มาครับเพื่อน
<laughs> มันช่างเกรียนอะไรเช่นนี้ เอออันนี้ผมไม่ได้เข้าเป็น Gmail ตัวเองเป็น Gmail ของคุณฟิลนะฮะ
อ๋อ
Channel ใหม่มีหกคนมีใครบ้างวะดูหน่อย <laughs> วิววิวร้อยกว่าวิวครับผม ติดตามได้ครับผม ส่วนส่วนที่คนขอร้องให้ เอ่อโปรโมทช่องให้หน่อยก็ต้องรอเดือนหน้าครับ อันนี้ผมว่างๆไม่รู้จะอัดอะไรก็โปรโมท channel ให้
อัดเดี๋ยว
สองคนนี้อยู่
อัดนี่มันเจ็บนะ
ฮะ
มันเจ็บนะโดนอัด
เอ่อ เอ่อคุณเดินออกประตูแล้วไปเล่นตรงนู้นครับ
ตรงไหนอะ
หน้าบ้านก็ได้ครับ
ไปที่ไหนก็ได้ที่ไกลๆตีนกูอะ
<laughs>
โอ้อยู่นี่ก็ไกลแล้วเนี่ย
โอ้โห
อ่านกาลิน่ากูด้วยไปไกลๆตีนกูเลย
ไหนอะ
อ่านด้วยอ่านด้วย
อ๋อแชทกาลีน่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ
นี่ไปไกลตีนกูเลยไอ้สัตว์ คลิปนี้มีความหวานมีมีมีคำหวานนะฮะ มีความหวานไม่คำหยาบนะฮะ โอเคครับ มีมีอะไรจะสั่งเสียไหมก่อนปิดคลิป
มีเดี๋ยวส่งไปให้
ไปตายซะพวกมึงอะ
ยังไม่จบ
ไอเด็กเกรียน <laughs> ไอเด็กเกรียน ฝากจะฝากถึงอะไรกับเด็กเกรียนครับ อะไรนะคุณเบนซ์
เออ
เกียร์ต่อไปจะดีที่สุดนะ
โอ้โหนี่ ผมนี่ตอบกลับเลยครับ
ออม
โอโล
เอ้ยโอโลนี่เป็นหมาของเบนดิเฟอร์ไม่ใช่เหรอครับของพี่เบไม่ใช่เหรอครับโอโล
ครับชอบมากเลยฮะ เออ เออ
เอ
เออ่
อมีอะไรจะสั่งเสียก่อนปิดคลิปไหมครับ
ฟังเสียนะฮะ
ครับผม
อย่าลืมทำบุญกรวดน้ำด้วยนะฮะ
โอเคครับ ส่วนผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ